สวัสดีครับผมสวัสดี พ่อแม่พี่น้องที่อยู่ทางบ้านนะครับ หรือว่าอยู่ ทั่วประเทศด้วยนะครับผมที่กำลังรับชมช่องซื้อขายรถแท็กซี่นะครับผม เดี๋ยววันนี้ผมจะ มีความรู้ใหม่ๆนะครับ มาให้เกี่ยวกับการผ่อนรถนะครับ ถ้าเราออกรถคันหนึ่งรถแท็กซี่ไม่ว่าจะเป็นแท็กซี่หรือว่ารถบ้านนะครับ ออกมาแล้วผ่อนไม่ไหวนะครับ ทำอย่างไรถึงจะ ไม่โดนฟ้องหรือว่า โดน ยึดทรัพย์นะครับผม ฟังคลิปนี้ให้จบรับรองว่าพี่ๆที่กำลังผ่อนรถอยู่ หรือว่าผ่อนไม่ไหวนะครับ ผมว่าไม่มากก็น้อยครับ ที่จะได้ความรู้จากคลิปนี้ไปนะครับผม หนึ่งนะครับก็คือ ถ้าเกิดว่าเราทำสัญญา 5 ปีเราผ่อนมาแล้ว4 ปี อันนี้สมมติว่าราคากลาง ซื้อขายอยู่ที่ 500,000 นะครับ เราผ่อนมาแล้ว4 ปีเรา เหลืออยู่ที่แค่ แสนเดียวที่จะผ่อนหมดนะครับ เราขายรถแล้วก็จะได้ กำไรมา 400,000 นะครับผม แล้วก็เคสที่2นะครับผ่อน ออกรถผ่อนมาแล้ว3 ปีอย่างเงี้ยครับทำสัญญา5 ปี ราคากลางอยู่ซื้อรถกันอยู่ที่ 400,000 นะครับ ก็ สมมุติว่า ทางผมตีราคาไป 420,000 430,000 หรือ 450,000 ครับ ลูกค้าจะได้กำไรส่วนต่างไป 50,000 ลูกค้าก็ หมดภาระไปครับ ภาระหนี้สินบางทีผ่อนไม่ไหวอะไรอย่างเงี้ยครับ ข้อที่3ก็คือเสมอตัวปิดเสมอตัวคืออยากปลดภาระหนี้สินให้มันพ้นจากตัวไปเลยนะครับ ก็คืออย่างสมมุติว่า ผ่อนมาแล้ว2 ปีครึ่งหรือ3 ปีราคากลางอยู่ที่ 400,000 อย่างนี้ครับ แล้วก็ปิด 400,000 แล้วก็ ยอดค้างไฟแนนซ์อยู่ที่ 400,000 พอดีครับ อันนี้คือเรียกว่าปิดเสมอตัว ก็คือลูกค้าจะไม่ได้ เงินส่วนต่างนะครับ แต่ว่า ภาระหนี้สินก็จะหมดไป แล้วก็ ไม่เสียประวัติด้วยครับ ไม่เสียประวัติไม่ติดแบล็คลิสต์วันหนึ่งถ้าเศรษฐกิจดีสามารถออกมาซื้อรถได้ใหม่นะครับ ก็คือปิดเสมอตัวให้ภาระหนี้สินมันพ้นจาก ตัวเราไปนะครับ ก็คือจะไม่โดน ติดแบล็คลิสต์จะไม่โดนฟ้องยึดทรัพย์ต่างๆนะครับ ข้อที่3ก็คือข้อที่4นะครับ ก็คือว่า สมมุติว่า ผ่อนมาแล้วระยะหนึ่งอยากจะขายปิดภาระนะครับ ผ่อนไม่ไหว ราคากลางอยู่ที่ 400,000 ราคาซื้อขายอยู่ที่ 400,000 ครับ แต่ผมตีให้ได้แค่ 350,000 เพราะเพิ่งผ่อนมาได้แค่2 ปีนะครับ2 ปีครึ่ง แต่ลูกค้าเนี่ยคือทำยังไงก็อยากปิดอยากปลดภาระนะครับ ก็คือ สามารถขายได้ครับ ขายได้ก็คือ เพิ่มส่วนต่างให้ทาง ผู้ซื้อนะครับพ่อค้าหรือว่าผมอย่างนี้ฮะสมมติว่าผมซื้อได้แค่ 350,000 ลูกค้าราคากลางอยู่ที่ 400,000 นะครับลูกค้าก็ต้องเพิ่มมาอีกให้ผม 50,000 นะครับ เพื่อที่จะปลดภาระไป ถ้าสมมติว่าลูกค้าผ่อนไม่ไหวนะครับ ปล่อยให้ทางไฟแนนซ์ยึดไป เขาก็จะไปขายทอดตลาดหรือว่าลานประมูลนะครับ เขาขาดทุนกำไรหรือมีส่วนต่างตรงไหนเขาจะมาตามสืบทรัพย์ให้ทางกฎหมายนะครับมาสืบทรัพย์ว่ามีทรัพย์สินอะไรบ้างแล้วเขาก็จะตามยึดนะครับฟ้องส่วนต่างนะครับ อันนี้ก็คือ ข้อที่4ก็คือปิดแล้วเพิ่มส่วนต่างให้ทางพ่อค้า ข้อที่5คือเพิ่งออกรถเลยครับเพิ่งออกรถมาใหม่เลยแล้วก็ ผ่อน ไม่ไหวอาจจะออกป้ายแดงมาได้หรือว่ามือสองนะครับผ่อนได้ตามสัญญา4ปีผ่อนได้แค่1ปีแต่ไม่ไหวแล้ว หาเงินไม่ได้อะไรเงี้ย ขายก็ขายไม่ได้ตอนนี้ก็คือมีวิธีเดียวครับก็คือ หาคนที่มาเปลี่ยนสัญญา ลงขายในกลุ่มซื้อขายรถแท็กซี่นะครับ จะมีคนที่เขาหารถอยู่ ก็คือใช้วิธีเปลี่ยนสัญญา เปลี่ยนสัญญาคือ ลงประกาศขายดาวในกลุ่มจะ ยกให้ไปผ่อนต่อเลยก็ได้หรือว่า จะเอาเงินดาวคืนบางส่วน 30,000 40,000 ก็ได้ครับไปแล้วก็จูงมือกันไปเปลี่ยนสัญญาที่ไฟแนนซ์ ค่าเปลี่ยนสัญญาอยู่ที่ประมาณ 5,500 บาทนะครับผม ตัวนี้มันก็จะหลุดจากตัวเราไป ภาระจากตัวเราไปนะครับแล้วก็เราจะไม่โดนฟ้อง จะไม่ติดแบ็คลิสต์ ถ้าเกิดว่าเราปล่อยยึดรถไปแน่นอนครับหนึ่งเลยติดแบ็คลิสต์ ซื้อรถไม่ได้อีกกับบริษัทนั้นไม่ได้อีกหรือว่าสถาบันการเงินนั้นไม่ได้อีกต่อไปสองก็คือ ทางไฟแนนซ์เอารถไปขายทอดตลาด หรือว่าลานประมูล ส่วนต่างนะครับถ้าส่วนต่าง เขาขาดเท่าไหร่ 200,000 300,000 500,000 นะครับเขาจะมาสืบทรัพย์ให้ทางฝ่ายกฎหมายมาสืบทรัพย์มายึดรถมายึด บ้านที่ดินที่เรามีเป็นชื่อเราอยู่นะครับ นี่ครับความรู้ดีๆนะครับก็คือ ไม่อยากให้พี่ๆโดน ฟ้องไม่อยากให้ติดแบล็คลิสต์นะครับ เดี๋ยวผมจะทวนอีกทีนะครับผมหนึ่งก็คือ ผ่อนมาแล้ว ระยะหนึ่งหรือว่าผ่อนจะหมดแล้ว เหลืออยู่ปีสุดท้ายเนี่ยขายได้ส่วนต่างเยอะแน่นอนนะครับ สองก็คือ ผ่อนมาเกินครึ่งนี่ก็ได้ส่วนต่างเล็กๆน้อยๆครับสามก็คือ ปิดเสมอตัวคือผ่อนมาแล้ว ก็คือเขาเรียกว่าปิดเสมอตัวไม่ได้ไม่เสียอะไรเลยก็คือขายให้ผมมาผมก็ ไม่เขาเรียกว่าปิดเสมอตัวอย่างสมมติว่าที่ผมอธิบายไปว่าราคากลางอยู่ 400,000 ราคาซื้อขายครับแล้วรถคันนี้มันซื้อได้ 400,000 พอดีอย่างเงี้ยลูกค้าก็ ปิดเสมอตัวคือ หมดภาระหนี้สินไปไม่โดนฟ้องไม่ติดแบล็คลิสต์นะครับ ข้อที่ 4ก็คือ ใช้วิธีเพิ่มเงินให้พ่อค้าหรือว่าเต็นท์ที่รับซื้อนะครับ สมมติว่าผ่อนมาแล้ว2 ปีครึ่ง ขายได้แค่ 350,000อย่างนี้ครับ ราคากลางอยู่ 400,000 ลูกค้าก็ต้องเพิ่มเงินให้เต็นท์ 50,000 เพื่อที่จะ ให้ประวัติตัวเองดี แล้วก็ไม่โดนทางไฟแนนซ์ ฟ้องนะครับ ยึดทรัพย์นะครับ ข้อที่5ครับ ก็คือผ่อนมาแล้วแค่1 ปีนะครับ หรือว่าเพิ่งผ่อน2 เดือน 3 เดือน ก็ ทำเป็นขายดาวนะครับ ลงประกาศขายตามกลุ่ม ขายดาวไม่เอาเงินดาวอย่างเงี้ย ถ้าอยากให้ไปไวนะครับ อยากให้พ้นภาระเร็วๆก็ไม่เอาเงินดาว เปลี่ยนสัญญาไปนะครับผม ก็จากประสบการณ์อยู่กับบริษัทแท็กซี่ที่ใหญ่ระดับประเทศหรือว่าขายรถแท็กซี่มา 10-20 ปีนะครับ ก็ ความรู้ตรงไหนที่พอจะบอกพ่อแม่พี่น้องได้ก็จะเอามาทยอยบอกทาง YouTube หรือว่าเพจ Facebook นะครับผม ก็อาจจะได้ความรู้ไม่มากกันน้อยนะครับ ถ้าพี่ๆผ่อนไม่ไหว อยากปิดบัญชี มีรถแล้วมีเล่มอยากจะเอาเงินไปทำธุรกิจอย่างอื่นนะครับ หรือว่าเลิกขับ สามารถติดต่อขายรถให้ผมนะครับ ได้เลยครับ เบอร์ 0958948896 นะครับ ID Line K356899 นะครับ ฝากติดตามทางช่องทาง YouTube ด้วยนะครับผม ฝากกดติดตาม ฝากกดแชร์ด้วยครับ ถ้ามีความรู้อะไรดีๆ เดี๋ยวผมจะเอามาให้พี่ๆได้รับชมกัน เรื่อยๆนะครับ อัปเดตความรู้เรื่อยๆเกี่ยวกับการซื้อรถผ่อนรถการเลือกชมรถเลือกดูรถว่าจะซื้อรถเนี่ยทั้งทีจะเลือกดูอย่างไรถึงจะผ่อน ไปตลอดรอดฝั่งนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ